สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
มาจ้าหลังจากวันนี้พี่โยก็เลิกงานเสร็จสรรพเรียบร้อยกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะนี่ก็มานั่งอยู่เป๊หน้าบ้านเลยนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวรอมาดูแมรี่ทำกับข้าววันนี้แมรี่จะทำกับข้าวตะวีตะวันเด้อจ้ะนี่คอยดูว่าแมรี่จะทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ ไปจ้า อาจารย์นี่ก็มาดูแมรี่เลยเด้อจ้ะนี่มาดูแมรี่ทำเมนูอะไรเนาะวันนี้
<laughs> สวัสดีจ้าวันนี้จะแกงมะรุมจ้ะนี่นะ
โอ้นี่แมรี่ก็เตรียมอะไรไว้แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะมีอะไรดึงเนาะนี่ในหม้อนี่
อันนี้ก็ตำเอเป้งก็ยานางเลยจ้ะนี่เลย
แล้วก็ไอ้คั่นเอาน้ำนะจ๊ะนี่
เป้งใส่ใบยานาง หั่นเอาน้ำมันจ้ะ
เพื่อที่จะว่านี่ให้มันเป็นน้ำแล้วก็มีแป้งมีใบยะนางอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปแมรี่จะทำอะไรเนาะนี่
อันนี้ก็ใส่พริกดูจ้ะนี่ พริกเนี่ยก็ไม่รู้จะเดี๋ยวจะลองดูแบบคนเดี๋ยวจะว่ามันจะนั่นไหมเดี๋ยวจะเผ็ดมะรุมมันก็เผ็ดเผ็ดอยู่ได้แล้วเนาะจ้ะเนาะไม่ใส่พริกไม่ต้องมากหรอกจ้ะ
แต่ว่าตอนมันรุมนี่แมรี่ต้มไปแล้วใช่ไหมนี่
ต้มไปแล้วจ้ะ
ไปได้แล้วนะจ๊ะนี่ อืม วันนี้ก็จะได้กินแกงมะรุมอีกเลยเด้อจ้ะนี่แกงเป๊ะน่าจะคล้ายๆแกงเป๊ะนะจ๊ะแกงเป๊ะมะรุมนะจ๊ะ
มันจะหมดแล้ว โอ้
โอ้มากปวดดอกแม่
ที่ยังมากเนาะมากเนาะเดี๋ยวจะแบ่งนั่นเนาะ
แค่นั้นก็พอเธอหน้ามันเป็นสีเขียวอยู่หรือเปล่า ชอบชอบแมรี่ชอบลังเลแล้วพอนั้นก็กลายเป็นเพชรไปเลยเลยจ้ะนี่
น้องแก้มกินไม่ได้ แต่ว่าน้องแก้มแกงมะรุมเนี่ยไม่ค่อยกินเท่าไรดอกจ้ะ บางทีอาจจะพัดไอ้นั่นให้
คนให้พริกแกงแตกก่อนนะจ๊ะ พริกแกงก็ใช้พริกแกงธรรมดาเหมือนเดิมนั่นแหละนะจ๊ะไม่ได้มีแบบเป็นแกงสำหรับ แกงส้มแกงเขียวหวานแกงอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแกงเผ็ด ธรรมดาของสูตรทางบ้านพี่โยเลยเด้อจ้ะ
เดี๋ยวให้เดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแม่ดีจะใส่อะไรเพิ่มเพิ่มอีกจ้ะ ใส่เครื่องไออีกคอยดู เดี๋ยวให้ยายด้วย
แกงมาริม <laughs> แกงมาริม <laughs> แกงมาลุมแมรี่นี่ก็เดือดบ๊อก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 เลยนะจ๊ะพี่โยก็ดวนพูดหลายนะจ๊ะแกงมาริม
เอออันนี้แม่ดีก็จะใส่ปลาป่นด้วยจ้ะเด้อ
อืมปลาป่นนัวๆเลยจ้ะ
ปลาป่นลงไป ตามมาด้วยกากหมูจ้า ใส่ลงไป
อืม
แม่รวยจะไปไหนซะแล้วเนาะจ้ะหนู อืม แล้วใส่ไป หมอยายก็ต้องใส่ผงนัวจักหน่อยหนึ่งจ้าขอจักสามช้อนนะจ้า อ้าว น้ำปลาร้าลงไป
อืมเริ่มเดือดแล้วจ้ะนะ
อืม
สีพริกแกงขึ้นมาแล้วจ้ะตอนแรกแมรี่ว่าจะไม่มีสีพริกแกงซะด้วยจ้ะเนี่ย
<laughs> แบบมะรุมเองสุกเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรมากมายจ้ะเองก็ใส่เครื่องใส่เครื่องก็มีแต่ ของสุกทั้งนั้นเนาะจ้ะเนาะกากหมูมันก็สุกอยู่แล้ว อืม อืม ตามมาด้วย ใบโหระพาแม่ดีจ้าลงไป
อืมกลิ่นหอมยั่วๆมาเลยเด้อจ้ะนี่
อ้าว <laughs>
อันนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะ
มาเด้อจ้าเด้ อมากินไอ้แกงมะรุมกับแม่ลีจ้าแซ่บแซ่บจ้า
มากิน มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้านี่
เนี่ยดูดู
<laughs> มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวอะไรด้วยจ้านี่
สวัสดีจ้า สวัสดียัง
โอ้ย
ลืมแล้วอ่ะ
ลืม
สวัสดี
สวัสดีค่ะกับแก้มค่ะ
เออเป็นไรมาเหนื่อยนี่มาจ้าวันนี้มาดูเมนี
เมนี
เมนูเมนีแกโอ้ยวันนี้หมดวันเลยจ้ะเมนีนี่
เดี๋ยวว่าแกงอะไรแกงมะริมหรือว่าอะไรนั่น
<laughs> มาจ้ะ
แกงมะรุมจ้าอันนี้ก็พัดไอ้ผักกาดขาวกับหมูจ้าเพื่อนน้องแก้ม
กินเผ็ดไม่ได้นะจ๊ะนี่
จะกินหมู
มาจ้ามากินเขาก็ไม่รีเด้อจ้าเด้อ
มากินเขาก็น้องแก้มเลยจ้า
มาจ้าเด้อมากินเขาอย่างกันจ้ะ
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยจ้ะ วันนี้ได้เมนูแกงมะรุม ใส่ปลาพงแล้วก็ใส่กากหมูมันเดือดเลยจ้ะแมรี่ก็เคยแกงให้กินทีนึงตอนนั้นนะจ๊ะไวๆนี่แหละ แต่ว่าช่วงนี้มะรุมกำลังออกฟักแล้วก็กำลังพอแกงพออะไรก็เอามาทำอาหารกินบ่อยๆจ้ะทั้งต้มทั้งไรก็เอามาด้วยจ้ะ อืม อ๋อพัดๆไม่มีแต่ตอนหมูเว้ยนะ
มาทำเพื่อหนูอ่ะ
อืมตอนนั้นเด้
กินได้หลายลูกคุณนี่ต้องไปเข้าค่ายแล้ว
ปานนี้ยังปานนั้นยังจะไม่ไม่ห่วงยายเลยได้ขนมมายังไม่ห่วงยายเลย
<laughs>
จะทำกับข้าวอะไรกินเนาะไปเข้าค่าย ใครจะทำให้กิน
<laughs>
น่าจะ ใช้กระปูหรือไม่ก็ หรือไม่ก็ชื่อกิน
ก็มีแม่ครัว
สงสัยยายจะต้องปบไก่ซะหรือวะน้องเกมไม่อยู่นี่
แฮ่ รอให้หนูมาก่อนค่อยออก
<laughs>
มาจากแกงมะรุมอร่อย เป็น วัตถุดิบที่ว่าหาได้ในหมู่บ้านด้วยจ้ะนี่แกงมะรุมนี่ฟักมะรุม ต้มจิ้มก็อร่อยแกงก็อร่อย เมื่อวานที่เอาต้มจิ้มนั่นก็หวานดี
ตอนนี้ผักเขาปลูกกันมากจากมีแต่เพื่อนบ้านก็เอามาให้มานั่นไปผักชีผักหอม อันนี้ก็ผักกาดก็เอามาให้จ้ะนี่
มารุมต้มจิ้มต้องเอาฟักใหญ่ๆเนาะ
อืมผักมันกำลังเริ่ม ใหญ่
ไม่กี่วันดอกบางทีเผลอแป๊บเดียวก็แก่แล้ว ฟักมะรุมบางทีเดินเห็น เห็นเล็ก
กินแบบ
แวบๆนี่เหมือนจะแบบว่า
ใหญ่ไวนะ ไปเลยจ้ะเด้อใครยังไม่กินก็มากินพร้อมๆกันจ้ะ
เวลาช่วงนี้แมรี่อยู่บ้านเฉยๆก็จะปอกมารุมปอกอะไรไปล่อลูก แล้วเรามาแกงกัน อะไรน้องแก้มมันนี่
อืมมายึกยักยึกยัก
มันเจ็บขา
หนูก็นั่งหอยตัวหนูไป เทปท้าแล้วไปนั่งแบบไหน
คนไหนยังเจ็บขาอย่างแบบนั้นยิ่งเจ็บนะไปทับนั่นน่ะ
มันเป็นอย่าง
ยองยองนาน
ใช่หนูหนูทำแบบนี้มันจะชอบ
ก็นั่งหอยขาลงเถอะ
อืม กลมโก้กลมโกยเลย
หายใช่ไหมหนังแบบ
ใช่ ถ้าเป็นแบบงอหัวเข่าอ่ะหนูนั่งได้ มันไม่เจ็บ
อืมนั่งพัก
ตะคริวกินหรือเปล่า
อืมไม่นั่งยองนาน หนู
ไปนั่งยองยองนาน
ก็หนูไปเข้าห้องน้ำมา
หักด้วย
นั่นน่ะเด็ก
หนูไม่ชอบ
ชอบส่งให้กิน
<laughs>
เดี๋ยวไปเขาขายเขามีแต่พักหนูให้กินไง
ยิบช้อนไม่เคยนั่นจักทีเลย
จะมาเลือก ได้ยังไงว่าจะกินผักไม่กินผักกินหมูไม่กินหมูเกิดหนูไปเข้าค่ายเนี่ยมีแต่ผักที่หนูไม่ชอบกินหนูทำไงกิน
ใช่
หนูชอบกินผักแบบสดอะ
ส่งกินหมดเลย
อย่ามาพูด ชอบไม่ชอบก็ต้องหัดกินเด้
นั่งดีๆยกก้อนดี
เวลาตดก็ตด
ใครจะมาชนะทำกะเพราตามใจหนูได้ตลอด
อันนี้ก็อร่อยนะไม่เผ็ดดอก ลองได้
มันก็เหมือนต้มนั่นแหละ เนื้อมันน่ะเหมือนต้มที่หนูกินมาว่านี่ นี่ก็เสียงเพลงบ้านผู้ใหญ่จะเปิดจำเรียกลูกบ้านประชุมด้วยจ้ะ แต่ที่ผักกาดตอนสดทำไมหนูกินได้พอพัดจะมากินไม่ได้
อืม
เป็นไปไม่ได้หรอก
<laughs>
อย่ามาอ้าง
หนูความอยากกินแต่หมูแต่หนูก็อ้างว่ากินผักไม่ได้มันไม่ใช่นะลูก
จ้ะ
เขาต้องกินผักด้วย
อืม ตอนหมูยั่วๆกากหมูจ้ะไม่ใช่ตอนหมูหรอก ก็ ตอนมาลุม
หนูทำไมไม่กลับไปพร้อมไปกาไปเก็บของไปกาเก็บซะแล้ว
เอาอะไรก็เปล่า
ฮะ
มันแปลงคือเรื่อง
แต่บางคนเขาแกงเขาก็ทำแบบเอาหมูสับน่ะจ้ะหมูสดน่ะจ้ะสับใส่ก็มีจ้ะ
หมอน ก็คือเลือดแต่ละมันต้องเอาเสือไปอะไรเนี่ย
หืม
เสือไปปูนำที่มันเย็น
แต่แต่จะหาของเมือดได้นะจ๊ะ
ลืมเสือผับย้ายไปก่อน
บ้านพี่โยก็เรียกแต่
ที่เวียก็เอาไป
ของเมือดนี่แหละจ้ะ
แต่หนูก็เอากลับอยู่นะอย่าลืมนะ
อือ
ใส่ไปในถุงผ้าก็ได้เป๋าใหญ่จัง
หนูนอนค้างอาย
อืม
อายบอกจะผมพาของขนม
อืม
กล้าได้ไหมมีไปไม่ตาย
จ้ะ
ต้องไปรอตั้งแต่ตีสี่
ใครบอก
ตีห้า ขอเขาจะ
เขาไปกี่โมง
เขารวมตัวกันตั้งแต่ หนึ่งโมงเช้าเลย
ฮะ
หนึ่งโมงเช้าลูกไปหกโมงกับทันค่ะ
แม่ไปรวมตัวหนึ่งโมงจะไปตีห้าใครเคย
อืมอยากไปรอตีห้า
เอาไปเลยไปรอกับครูไปปลุกครู
ไปนอนเลย
อืม
ว่าเขาถึงไปรอตีห้า ก็ให้ไปรอตีห้า ครูบอก
เออตะหนู
ครูเขาไม่แจ้งมาในไลน์นี้
ครูบอกให้ไม่บอก
เราต้องให้เด็กนักเรียนไป รอกี่โมงกี่ยาม
หกโมงนั่นแหละ
อืม อร่อยด้วยจากแกงมะรุม
ก็พี่กาจะตื่น
เมื่อวานกินต้มไปแล้ววันนี้กินแกงนะจ๊ะนี่
ไปพร้อมพิการนั่นแหละ
เห็นเหมือนลุมก็อดตะอ่อนไม่ได้นะจ๊ะมันมันมากจริงๆมันรก
งูพี่กาไปสิ
ไปสายไม่ได้เพราะว่าแม่ต้องไปส่ง
ของเขานะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ของเจ้าของดอกแต่เขาก็ไม่หวงนะจ๊ะเขาบอกเก็บไปเลยเก็บไปเลย
แม่ไปส่งเหรอ แม่ไปส่งเหรอ
พอแกงแมรี่ก็แบ่งเขาได้นะจ๊ะ
อืม
แม่อยู่วัดงานอยู่ไหม
ไม่หยุดแล้วก็ไปส่งก่อนแม่ไปทำงาน
พอไปทำงานมาก็พอดีแมรี่แกงก็ได้นั่นเลย
แม่
พาปาหญิงมาเร็วก็ให้ปาหญิงไปส่ง เพราะว่าต้องเอารถกลับมาไว้บ้าน
ให้แม่ไป
ก็มาพ่อแม่มาลงนี่ก็ได้
ก็ ขึ้นไปก็ยังเมืองก็ได้
นอนบ้านยายเลย
ยังไม่เก็บของเลยค่ะ
อืม
ก็มาพ่อแม่แล้วก็มาลงนี่ก็ให้ป้า ว่าแม่ก็ออกมาหกโมงครึ่งเกี่ย
อิ่มเมาก ยายบอกไอ้ครูเขาให้หมดจาน
เดี๋ยวไปเลย
อืม
คิดถึงฝีมือยายนะ อืม
ไป แล้วให้เธอก็ไปโรงเรียนหนูก็กินเหมือนเดิม
อืม
<laughs>
เอาชิมดูนะอร่อยไหมพัดพักเนี่ย
แมง
แต่แต่แล้วมีพริกป่นนะเนี่ย
เออหนูแต่หนูจะเสียใจเวลานอนแหละ
ทำไม
เพราะหนูชอบกอดตุ๊กตา กับแม่กอดแม่กอดตุ๊กตา แต่ไปหนูจะเอาตุ๊กตาไปหนึ่งตัวเอาไปได้หนึ่งตัว จะต้องเป็นตัวแรก
เอาไปแล้วเกะกะอืม
จะเอาไป
ตัวหน่อยๆก็ได้จะเอาไปตัวใหญ่
อ๋อเป็นเป็นเป็นหมอนหนุนได้อยู่
หนูเอาหนูจะเอาคุณอุ่นๆไป
ไหนนะอุ่น
อุ่นๆหน่อยก็อุ่น
ไปเข้าค่ายมันก็ไม่ให้แบบว่าอะไรของที่มันเกะกะดอก
หมอนมันเป็นหมอนมันเป็นหมอนอุ่นๆเอาไว้หนุน
หนึ่งช้อนน้อยเหมือนเดิมค่ะ ก็อร่อย ก็ มันยังค้างคาใจอยู่อย่าบอกนะว่าช้อนตกลงไปแล้ว นะ เอาไปอันเดียวพอพอเวลาเองตัก ตัก
ตักอันหนึ่งมันนั่นนะ
อันหนึ่งแล้วมันหมุน อืมพี่โยก็ตักมาอย่างนี้เลยจ้ะ เอาน้ำได้
มันไวมากเลยที่จะได้ไปเข้าค่าย
เดี๋ยว
ต้นคำพะเพลา พอว่ากินนอน
หนูจะ
เนี่ยนอนตอนเช้าก็ไม่ค่อยอยากตื่นรับนอนรับดี
หนูจะคิดถึง เอฟ ซี ไหมเนี่ย
โอ
อื้
ยทำไมจะหนันอย่างกันนี่เนาะ
ม
นู เอฟ ซี นี่จะหลงน้องแก้มอย่าเด้จังบอกว่าน้องแก้มจะคิดถึง เอฟ ซี ไหมนะว่าแต่ว่าจะไปเข้าค่าย โอ้ย
แกไปเขาขายคืนหนึ่งนะจ๊ะวันพรุ่งนี้วันพฤหัสเรากลับมาวันศุกร์เดี๋ยววันศุกร์ตอนเย็นก็ได้เจอกันนะจ๊ะ
คิดถึงหนูก็ฝันถึง เอฟ ซี จ้ะ
ตอนไม่ถึงเลยดิ
หวานอืม
ฝันไม่ถึง
ลูกมากินเต็มไหม
เสียงยาย
เต็มปาก
เผลอเลย
ไม่ใช่ผือลือ
อ่า อาจจะเสียงยายทำเสียงตด
โอ้
เมื่อหนูกินองุ่นแล้วหนูก็คันปาก
อืม
นั่นเลยโทษฐานของการกินขนมไม่แจกยาย
บอกเอามาไว้ให้น้องอันหนึ่ง
เนี่ยไม่ไหวอ่ะหนูจะกินเลย หนูชอบกินแต่ไหน
หนูชอบกินอะไรนั่นเด็กว่าจะเบาหวานจะกินยายเบาหวานจะกินหนูน่ะแต่ น้อยๆนี่เด็ก
ไม่ปลาหวานกินพุ่ง
รุ่นนั่นแหละ
ปลาหวานลุงพุ่ง
ตอนหมดเลยจ้ะเหลือแต่น้ำ
ปลา
จงเลงจงเลงอยู่นี่จ้ะพยายามสงตอนนะ
<laughs>
ยายดิ
อืมอืม
อันนี้เป็นแกงแบบนี้จะพี่โยไม่ค่อยสูตรน้ำเลยนี่ซาวกินกับเขาเลยแต่ถ้าเป็นต้มยำหรือแบบ อะไรที่ว่าแซ่บๆนี่พี่โยสูตรน้ำอยู่จ้ะ
สาวอินเพียงงงเนี่ย
คนมาเด็กคนเลยมาเด็ก
อ๋อ อ๋อวันนี้หนูไปโรงเรียน
อืม
วันนี้หนูไปโรงเรียนหนูไป ไปสหกรณ์มันไม่มีขายหรอก
อืม
มันไม่เห็นเลย
แล้วหนูได้ซื้อยัง
ไม่ได้ซื้อหรอก
ไหนว่าพิกาจะสื่อหายเราจะสื่อหายยัง
วันนี้ก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วจ้ะเนี่ย
เชื่อพี่กามีแล้ว พี่กาจะให้ดู
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะก็พามากินข้าวกับแกงมะรุมเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะนี่ ช่วงนี้วัตถุดิบที่กำลังหาได้นะจ๊ะแล้วก็ผัด
นี่ซื้อขนมไม่ไว้กินด้วย
ผักกาดใส่หมูให้น้องแก้มนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยลา เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
อ่าค่
สวัสดีจ้
สวัสดี
ะ
า
จ้า